ศุกร์ที่ผ่านมานะคะปรากฏว่าเกิด เขาเรียก แผ่นดินไหวทางการเมืองในอังกฤษเพราะว่าคอนเซอร์เวทีฟหรือว่าโทรีเนี่ยซึ่งครองอำนาจมา14ปี เสียที่นั่งในสภาให้กับเลเบอร์ซึ่งชนะแบบถล่มทลาย landslide นะคะ landslide ของจริง เลเบอร์ก็ ขึ้นมาเป็น รัฐบาล นี่ไม่ได้เป็นรัฐบาลนานตั้งแต่โทนี่แบลร์เนาะแล้วก็คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็คือเคียร์สตาร์เมอร์นะคะทีนี้ ที่พูดเรื่องอังกฤษเนี่ยเพราะว่า พอประกาศผลการเลือกตั้ง เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่3เข้าบ้านพักเลขที่10ถนนดาวนิง แล้วก็ จัดตั้งครม.เลยทุกอย่างเสร็จภายใน24ชั่วโมงเร็วมากนะคะน่าจะทำสถิติ ทำลายหลายๆที่นะคะทีนี้พอตั้งครม.ปั๊บเนี่ยสิ่งที่ ประชาคมโลกให้ความสนใจตำแหน่งหนึ่งในครม.เนี่ยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งก็คือจอห์นเฮลี่นะคะจอห์นเฮลี่นี่เขาเคยเป็นรัฐมนตรีเงาคืออังกฤษเนี่ยเขาจะมีรัฐมนตรีเงานะคะสมมุติเป็นฝ่ายค้านก็จะมีการแต่งตั้ง คนจากฝ่ายค้านมาประกบการทำงานของ รัฐบาลแล้วก็ประกบเป็นคนเป็นคนไปคนที่ประกบเนี่ยเขาเรียกรัฐมนตรีเงา จอห์นเฮลี่เนี่ยเป็นรัฐมนตรีเงา กลาโหมในรัฐบาล ตอนที่โทรี่หรือว่าคอนเซอร์เวทีฟเป็นรัฐบาลนะฮะ ทีนี้พอมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมตัวจริงแล้วเนี่ยปรากฏว่า ไปยูเครนที่แรกเลยนะ นิดหนึ่งจอห์นเฮลี่เนี่ย เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับประเด็นความมั่นคงของสหราชอาณาจักรเป็นอย่างมาก เขาเป็นคนหนึ่งที่เห็นชอบนะอยู่พรรคเลเบอร์เป็นคนหนึ่งที่โหวตเห็นชอบตอนนั้นเป็นสส ให้รัฐบาลของโทนี่แบลร์ บุกอิรักในปี 2003 ก็คือเป็นสายแบบเป็นสาย defense เป็นสายแบบกลาโหมมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ พอจัดตั้งครม.เสร็จเนี่ยก็พูดคร่าวๆถึงนโยบายกลาโหมของสหราชอาณาจักรว่าต่อยูเครนจะไม่เปลี่ยนแปลงงบกลาโหมจะคงไว้ 2.5% ของ GDP เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เดินทางไปยูเครนทันที รับตำแหน่งได้แค่2วันนะรัฐมนตรีกลาโหมสหราชอาณาจักรจอห์นเฮลี่เดินทางไปโอเดสซาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของยูเครนแล้วก็ไปหารือร่วมกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้ ระหว่างการหารือร่วมกันเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหม อังกฤษระบุอย่างนี้บอกว่า สหรัฐขออภัย ไปที่โจไบเดนได้ไงเนี่ย เอาใหม่ ในการหารือร่วมกันรัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษก็คือจอห์นเฮนรี่บอกว่า สหราชอาณาจักรไม่เพียงแต่จะสนับสนุนยูเครนต่อเท่านั้น แต่จะสนับสนุนให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
We've made the commitment that the UK support for Ukraine will continue. We're looking to step up that support. So my decision to be here on the second day of my job reflects this as our first priority.
นี้นะคะทางรัฐมนตรีกลาโหมจอห์นเฮนรี่ยังประกาศแพ็กเกจความช่วยเหลือทางการทหารชุดใหม่ยูเครน โดยความช่วยเหลือชุดนี้มีอะไรบ้าง จะมีปืนใหญ่กระสุนประมาณ 250,000 นัด ขีปนาวุธต่อต้านรถถังบริมสโตน100 ลูก เรือทางการทหารขนาดเล็ก 50 ลำ แล้วก็อาวุธอื่นๆ อันนี้ก็คือในส่วนของสหราชอาณาจักร อีกยุโรปหนึ่งนะคะซึ่งออกมาพูดถึงเรื่องยูเครนแล้วก็เพิ่งจะตั้งรัฐบาลสำเร็จด้วยนะคะก็คือเนเธอร์แลนด์ช่วงนี้ยุโรปเป็นไรอ่ะเขา เลือกตั้งกันเยอะมากเลย เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะปรากฏว่า
Phone call with the new prime minister.
ตอนที่เลือกตั้งเนี่ย
Yes, I'm
จริงๆแล้ว
thankful. I
คนที่ชนะการเลือกตั้งแล้วเป็นรัฐบาลเนี่ยก็ถูกเรียกว่าเป็นฝ่ายขวาเช่นเดียวกัน
During NATO summit, I think
ก็คือพรรคของเกิร์ตไวเดอร์สนะคะ
in some days. Anyway, you're very welcome.
เลือกตั้งเนเธอร์แลนด์เนี่ยปรากฏว่าใช้เวลาการจัดตั้งรัฐบาลนานมากก็คือ 6 เดือน
Defense Minister, I really appreciate that you
หรือ 223 วัน ทีนี้คนก็จับตาดูนะเนเธอร์แลนด์ ตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วเนี่ย
to meet us here today.
จะเอายังไงต่อนโยบายของยูเครน
That
ปรากฏว่าถึงแม้จะเป็นพรรครัฐบาลฝ่ายขวาแต่ว่าความช่วยเหลือต่อยูเครน
In the Netherlands,
ไม่เปลี่ยนนะไม่ เปลี่ยน
new Prime Minister already
ประเด็นระยะสั้นก็คือเรื่องที่เนเธอร์แลนด์เคยให้สัญญาไว้ว่าจะส่งเครื่องบิน F-16 ไปให้ยูเครนอันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง
So much, dear ministers.
ซึ่ง
Great honor to see you and welcome you here in Ukraine,
เมื่อคืนที่ ผ่านมานะคะ มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเดินทางไป
in our
ยูเครนก็
heart of our sea,
คือแคสปาร์เวลคัมรัฐมนตรีต่างประเทศอีกคนที่ไปก็คือรูเบนเบลโคมัน
the city in Odessa. It's very important.
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปแล้วก็ประกาศนะคะว่าเอาเฉพาะเรื่องระยะใกล้ก่อนก็คือการส่งเครื่องบิน F-16 ให้ยูเครนเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนนโยบาย แล้วก็เปิดแถลงข่าวร่วมกับ เดมิโทคูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครน พูดอย่างนี้บอกว่าการส่ง F-16 ไปเนี่ย ให้กับยูเครนเนี่ยเนื่องจาก เนเธอร์แลนด์เห็นว่าสงครามในยูเครนครั้งนี้ที่ยูเครนรบกับรัสเซียเนี่ยเป็นสงครามยาวและเป็นการวิ่งแข่งมาราธอนเดี๋ยวฟังเสียงก่อนแล้วก็จะอธิบายนะคะว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ F-16 ในเรื่องการทำสงครามยาว
We will continue to support you in defending against Russia's aggression. Now that we've got clearance on the first F-16s, they will be delivered without delay. But the support process isn't a sprint, it's a marathon.
F-16 เกี่ยวข้องกับสงครามยาวยังไงนะคะดูตัวเลขก่อน เนเธอร์แลนด์เนี่ยบอกว่าจะส่ง F-16 ให้ยูเครน 24 ลำ แล้วตอนนี้มีการประเมินนะคะว่า รวบรวมจากบรรดาพันธมิตรทั้งหมดโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยยูเครนจะมี F-16 ไว้ใช้ในการสู้รบเนี่ยประมาณ 85 ลำ ทีนี้ 4-5 วันก่อนเนี่ยเราได้พูดไปนะคะว่าปัญหาอันหนึ่งของยูเครนเนี่ยถึงแม้จะมีเครื่องบินมา 85 ลำปัญหาอันหนึ่งก็คือนักบินจะไม่พอหมายถึงว่า นักบินที่สามารถบิน F-16 ได้เนี่ยเขามีแค่ 20 กว่าคนตามรายงานข่าว แต่ถึงกระนั้น ยุโรป ก็ยังจะส่ง F-16 ให้กับยูเครน ถึงแม้ว่าการส่งไปในขณะนี้จะไม่ช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในสนามรบแต่เขามองระยะยาว F-16 จะทำหน้าที่อะไรในสงครามยูเครนแน่นอนมันจะเป็นการรบที่เรียกว่าการรบแบบผสมผสานภาคพื้นดินก็ทำไปนะคะก็คือรถถังปืนใหญ่ ขีปนาวุธ เครื่องยิงขีปนาวุธทำหน้าที่อยู่ภาคพื้นดินส่วนเครื่องบินก็จะมีการทำหน้าที่ ปกป้อง การถูกโจมตีทางอากาศ ปกป้องน่านฟ้ายูเครนจากเครื่องบินรบของรัสเซียที่จะเข้ามาโจมตีในแผ่นดินยูเครนแล้วก็ปกป้อง การรบภาคพื้นดินอย่างเช่นพวก อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆรถถังที่ได้จากตะวันตกนะคะ ทีนี้ ในส่วนของ ฝูงบินเนี่ย เมื่อกี้ที่บอกไปเนี่ยยูเครนจะได้มา 84 ตัวสำหรับ F-16 แต่ว่า Center Strategic International Study หรือว่า CSIS เนี่ยได้ทำรายงานพิเศษเพื่อวิเคราะห์เรื่องนี้โดยตรงนะตามการวิจัยดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่า ยูเครนเนี่ยถ้าเกิดจะ สามารถเอาชนะ ทางน่านฟ้าต่อรัสเซียได้เนี่ยต้องมีมากกว่านี้นะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ยูเครนมีเนี่ยถ้าเกิดได้มาหมดเนี่ย อาจจะมี F-16 ไม่เกิน3ฝูงบินก็คือ18ลำต่อฝูงบิน แต่ถ้าเกิดจะทำสงครามแบบได้เต็มรูปแบบสนับสนุนภาคพื้นดินได้แบบครอบคลุมเนี่ยจะต้องมี F-16 12 ฝูงบินหรือ216ลำ ซึ่ง ฝูงบินเนี่ยก็จะรับผิดชอบในแต่ละภารกิจหลักนะคะที่มันจะต้องมี12ฝูงบินเนี่ยอย่างเช่นการปราบปรามการป้องกันทางอากาศของศัตรูการขัดขวางทางอากาศหรือว่าการตอบโต้ป้องกัน ทีนี้ ในวันที่ยูเครนยังมี ไม่หมดก็คือทั้งนักบินก็มีแค่20คน เครื่องบินที่ได้มาที่จะได้มีแค่80กว่าลำ แต่ว่าที่ต้องการจริงๆเนี่ยมันต้องมี216ลำแล้วทำไมชาติตะวันตก ถึงให้ความสำคัญกับตรงนี้ นะคะ คำตอบก็คือว่า ชาติตะวันตกตอนนี้ เขาเล่นยุทธศาสตร์ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้รัสเซียเนี่ยได้เปรียบ ภาค ทางอากาศมากกว่านี้ นะคะ ก็คือถึงแม้ยูเครนจะยัง ไม่สามารถรบชนะได้แต่รัสเซีย ภาคอากาศเนี่ยหรือว่าการรบทางอากาศเนี่ยต้องไม่แข็งแรงไม่แข็งแกร่งไปมากกว่านี้ จนไปถึงจุดที่เรียกว่า air supremacy นะคะก็คือการมี ความได้เปรียบ ทางด้านการรบทางอากาศ แล้ว อีกอันหนึ่งก็คือการให้ F-16 มาเนี่ยถือเป็นหนึ่งในแผนบูรณาการ การกลาโหมของยูเครนให้อยู่ในแนวเดียวและมาตรฐานเดียวกับนาโต้ คือตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะไปดูสถานะ ของการรบทางอากาศเนี่ย ในทางการทหารเอาหยาบๆเลยนะเขาจะแบ่งเป็น3ระดับอันแรกก็คือความเท่าเทียมกันทางอากาศหรือว่า air parity ก็คือทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความสามารถทางอากาศพอๆกัน อันที่สองก็คือความเหนือกว่าทางอากาศหรือว่า air superiority superior ก็คือเหนือกว่าอันที่3คือการมีอำนาจสูงสุดทางอากาศหรือว่า air supremacy ก็คือ ไม่มีทางสู้เลยเพราะว่า supreme มาก สูงสุดเลยนะฮะ ทีนี้ สิ่งที่ชาติตะวันตกต้องการให้ยูเครนทำได้เนี่ยคือแค่อันแรก คือความเท่าเทียมกันทางอากาศ เราจะเห็นนะคะว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ย รัสเซียยังไม่สามารถครองน่านฟ้าเหนือยูเครนได้ ยูเครนยังสามารถปกป้องน่านฟ้าตัวเองได้คือ เวลามีพวกขีปนาวุธพวกอะไรมาเนี่ยจะเป็นการยิงจากระยะไกลแต่ว่าการเอาเครื่องบินมาถล่ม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 เหมือนที่เราเห็นในอเลปโปของซีเรียเนี่ยยังไม่มีเพราะว่ายูเครนเนี่ย ยังมีความสามารถในการป้องกันตนเอง ถึงแม้ยังไม่มีความสามารถในการต่อสู้ทางอากาศเพราะว่ายูเครนยังไม่อยู่ในระดับ2ก็คือ Air Superiority อยู่ในแค่ระดับแรกก็คือ Air Parity นะเพราะฉะนั้น กล่าวโดยสรุปเนี่ย F-16 จะยังไม่ใช่ตัวเปลี่ยนเกมสงคราม ถึงแม้ว่าเนเธอร์แลนด์จะส่งมาชาติอื่นๆจะส่งมาจนมี 80 ลำแต่จะไม่เปลี่ยนเกมสงครามแต่ว่าจะเป็นการที่ชาติตะวันตกหวังว่ายูเครนจะได้บูรณาการ การกลาโหมทางด้านอากาศของตัวเองให้ align นะคะหรือว่าเป็นแนวเดียวมาตรฐานเดียวกับมาตรฐานของ ตะวันตกแล้วก็นาโต้เพราะว่านี่คือสงครามยาว ตอบคำถามหรือยังว่าทำไมถึงต้องเอา F-16 มาเพราะว่านี่คือสงครามยาว ชาติตะวันตกส่วนใหญ่มองนะคะว่านี่เป็นสงครามยาว แล้วถ้าเกิดไม่ contain มัน ไม่จำกัดขอบเขตมันเนี่ยมันอาจจะเกิดเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็คือ sleep walk เดินละเมอเข้าสงครามคือมีเหตุการณ์นิดเดียว แล้วก็ไปเลยนะอันนี้คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะ contain กันอยู่ ก็เลยต้องทำให้มีการส่งไอ้ของพวกนี้ไปถึงแม้ว่าดูเหมือนจะไม่ได้ประโยชน์นะถ้าดูจากความสามารถของนักบินถ้าดูจากจำนวนแต่ว่ามันมีเหตุผลในการส่งไปนะครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นในวันที่วันนี้รัสเซียโจมตียูเครนหนักมาก เมื่อวานนี้เนี่ย แต่ว่ารัสเซียเขาบอกว่าที่ต้องโจมตียูเครนหนักเพราะว่ายูเครนเล่นก่อน เมื่อวานสำนักข่าวอินเตอร์เฟกของรัสเซียรายงานนะคะบอกว่ารัฐบาลรัสเซียต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในแคว้นที่ชื่อ แคว้นวอโรเนสนะคะเพราะว่ามีโดรนของยูเครนเนี่ยเป็นโดรนพลีชีพเป็นกามิกาเซ่โดรนพุ่งเป้าโจมตีแล้วก็ไอ้คลังกระสุนเนี่ย มันมีพวกกระสุนเครื่องกระสุนยุทโธปกรณ์เนี่ยเกิดระเบิดนะแล้วก็ผู้ว่าการของแคว้นได้ระบุผ่านเทเลแกรมว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยผู้ว่าการต้องสั่งอพยพ ประชาชนในแคว้นที่อยู่แถวๆนั้นเนี่ยออกเป็นการชั่วคราวนะคะ รัสเซียเอาคืนทันทีนะคะวันนี้ภาพมาแล้วเนาะ ปรากฏว่ารัสเซียเล่นหนักนะคะโจมตีทางอากาศใส่ทั่วทุกพื้นที่ของยูเครนมีรายงานตอนนี้นะคะผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย8รายบาดเจ็บ50คน โดย ขีปนาวุธที่ยิงเข้ามาเนี่ย มีรายงานว่ามีคินซานด้วยเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ยิงเข้ามาแล้วก็อีกอันหนึ่งที่รัสเซียใช้ในการโจมตีครั้งนี้ก็คือโดรนพลีชีพซาเฮดของอิหร่านนะคะ โดยหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกโจมตีแล้วก็เสียหายหนักมากวันนี้คือคีฟเมืองหลวง แล้วก็พื้นที่ที่ถูกโจมตี จนเสียหายยับเยินเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเด็ก โอ๊กมัดดีด ที่นี่เป็นโรงพยาบาลเด็กที่ใหญ่ที่สุดของยูเครนนะคะอันนี้ถูกโจมตีเสียหายหนักด้วยขีปนาวุธชนิดความเร็วเหนือเสียงรุ่นคินซาน ข้อมูลล่าสุดนะจุดนี้จุดเดียวมีคนเสียชีวิตแล้ว5รายแล้วตอนนี้มีเด็กอย่างน้อย7คนติดอยู่ใต้ซากของโรงพยาบาลแห่งนี้